ดูกรณีสุดท้ายในเคสนี้ที่เราจะดูกันคือ กรณีที่ เรามีขดลวดสี่เหลี่ยมอยู่ และมีกระแสไหลผ่านในขดลวดสี่เหลี่ยม แล้วขดลวดสี่เหลี่ยมนี้วางอยู่ในสนามแม่เหล็ก อันนี้เป็นหลักการของอะไรครับเนี่ย เมื่อเราผ่านกระแสเข้าไปแล้วเป็นไงครับ เดี๋ยวจะเกิดแรงคู่ควบเกิดขึ้นมา มีแรงคู่ควบเกิดขึ้นมา ดูในลักษณะที่อะไรครับตำแหน่งที่เกิดแรงบน ตรงนี้เรียกว่าขดลวดสี่เหลี่ยมนะครับ เอาเส้นทองแดงก็ได้ มาขดเป็นรูปสี่เหลี่ยม ไม่ใช่แผ่นสี่เหลี่ยมนะ เฉพาะตรงนี้เท่านั้นนะครับ นี่เฉพาะขดลวดตรงนี้เท่านั้นนะ ระนาบตรงนี้ว่างเปล่านะครับ โอเคนะครับ เอา บริเวณไหนบ้างครับที่มีแรงเกิดขึ้นกระทำบนขดลวดนี้ครับ บริเวณที่เส้นแรงแม่เหล็กทิศของมันตัด ขดลวด เส้นแรงแม่เหล็กชี้ไปทางขวา หรือสนามแม่เหล็กชี้ไปทางขวา จะเห็นว่า ลวดบริเวณนี้ มันขนานกับสนามแม่เหล็กอยู่เสมอถูกไหมครับ มันขนานกับสนามแม่เหล็กอยู่เสมอเลย เพราะฉะนั้น จะไม่มีแรงกระทำต่อบริเวณนี้ของขดลวด ทันนะครับ บริเวณที่มีแรงทางแม่เหล็กกระทำต่อขดลวดคือบริเวณที่อะไรครับ ทิศของเส้นแรงแม่เหล็กมันตัด โอเคนะครับ งั้นมาดูบริเวณนี้ครับ ถ้าเราป้อนกระแส โดยติดแบตเตอรี่เข้าไป ขั้วบวกอยู่นี่ ขั้วลบอยู่นี่ งั้นกระแสวิ่งยังไงครับ กระแสก็วิ่งจากขั้วบวกไปอย่างนี้ถูกไหมครับ งั้นดูบริเวณของขดลวดด้านซ้ายตรงนี้ก่อนครับ งั้นกระแสจะวิ่งไปทางไหนครับ กระแสจะวิ่งไปทางนี้ ส่วนพอมาถึงตรงนี้กระแสก็จะวิ่งสวนมาทางนี้ถูกไหมครับ ใช้อะไรครับ มีกระแสวิ่งในเส้นลวดกรณีที่เส้นลวดอยู่ในสนามแม่เหล็กภายนอกถูกไหมใช้มือขวา ชี้ไปทางทิศของกระแส นิ้วกลางไปทางสนามแม่เหล็ก นิ้วโป้ง F งั้นด้านซ้าย F ชี้ลง โอเคโอเคไหมครับ ด้านซ้าย F ชี้ลง ด้านขวาครับ กระแสพุ่งเข้าหาตัวเรา สนามแม่เหล็กไปทางขวา งั้น F ชี้ขึ้น F ชี้ขึ้น ด้านซ้าย F ชี้ลง ด้านขวา F ชี้ขึ้น F ทั้งคู่นี้ก่อให้เกิดอะไรครับ ก่อให้เกิดโมเมนต์ ขึ้นมา โดยที่ F ทั้งคู่นี้จะเป็นอะไรครับ แรงคู่ควบ ทันนะครับ เดี๋ยวเราจะหาโมเมนต์ของแรงคู่ควบนี้ โมเมนต์ของแรงคู่ควบนี้เราใช้ตัว MC โอเคนะครับ นี่โมเมนต์แรงคู่ควบ โมเมนต์แรงคู่ควบนี้ก่อให้เกิดอะไรครับ ก่อให้เกิดการหมุน ถ้าโมเมนต์แรงคู่ควบมากการหมุนนี้ก็หมุนอะไรครับ หมุนมากหมุนมากก็คือหมุนเร็ว โอเคนะครับเพราะ F มันเยอะ โอเคนะครับ ฐานะเราจะหาปริมาณโมเมนต์ของแรงคู่ควบได้อย่างไร ครูก้องเลคเชอร์ให้เราใหม่ไปนิดหนึ่งเพื่อให้จำง่ายขึ้นครับ จำว่าอะไรครับ ใครหล่อใครเท่ใครเนี้ยบครับผมนี่แหละครับเนี้ยบ ให้จำใหม่ตรงนี้ครับ โมเมนต์ของแรงคู่ควบ จะเท่ากับใครเนี้ยบครับ ผมนี่แหละเนี้ยบ NIAB จำไปเลยครับเพื่อความรวดเร็ว เนี้ยบ cos theta ตรงนี้ขออนุญาตให้ใช้ cos theta ให้จำเป็น cos ครับจะได้ไม่ต้องไปนั่งหาองค์ประกอบตั้งฉากหรือว่าขนานอยู่อีกนะครับจำไปเลย โมเมนต์ของแรงคู่ควบคือเนี้ยบ cos theta โดยที่ theta คือมุมระหว่างอะไรกับอะไรครับ theta คือมุมระหว่างระนาบของขดลวด กับสนามแม่เหล็กระนาบของขดลวดคือต้องมองเป็นแผ่นโอเคไหมครับ theta คือ มุม ระหว่าง ระนาบ ขดลวด กับ สนามแม่เหล็ก ระนาบคือให้มองเป็นแผ่น ก็คือแผ่นขดลวดอะไรครับกับสนามแม่เหล็ก ทันไหม จบไหมครับ จบ N คืออะไร N คือจำนวนรอบของขดลวด N คือจำนวนรอบของขดลวด I คือกระแสที่ป้อนเข้าไป A คือพื้นที่อะไรครับพื้นที่ระนาบขดลวด A คือพื้นที่ระนาบขดลวด B คือค่าสนามแม่เหล็ก โอเคนะครับ ขดลวดนี้อาจจะมากกว่า1รอบก็ได้ถ้ามากกว่า1รอบก็คูณจำนวนรอบเข้าไปเลย สรุปจำง่ายๆครับโมเมนต์ของแรงคู่ควบกรณีที่ป้อนกระแสผ่านขดลวดที่เป็นสี่เหลี่ยมแล้วอยู่ในสนามแม่เหล็ก โมเมนต์ของแรงคู่ควบเท่ากับเนียบ cos theta โดยที่ theta เป็นไงครับเป็นมุมระหว่างระนาบของขดลวดกับสนามแม่เหล็กโอเคไหม ข้อที่1หน้า55 จุดบอกว่าขดลวดตัวนำรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสยาวด้านละ2เซนติเมตร ซึ่งมีจำนวนกี่รอบ300รอบมีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านขดลวดนี้10มิลลิแอมแปร์ ขดลวดนี้อยู่ในสนามแม่เหล็กที่มีค่า5คูณ10กำลังลบ2เทสลา ระนาบของขดลวดทำมุม กับทิศของสนามแม่เหล็ก ในขณะที่ขดลวดนี้หมุนอยู่ในสนามแม่เหล็กก็คือมันหมุนมันก็ทำระนาบมันก็ทำมุมกับสนามแม่เหล็กไปเรื่อยๆ โจทย์ถามว่าจงหาขนาดของโมเมนต์ ของแรงคู่ควบก็คือถามหา MC สูงที่สุด MC สูงสุดเกิดเมื่อไหร่ครับ MC max เกิดสูงสุดเมื่อไรครับ ทีต้าเท่ากับ0หรือ180องศานั่นคือระนาบเป็นไงครับระนาบของขดลวดวางขนานกับสนามแม่เหล็ก ระนาบของขดลวดวางขนานกับสนามแม่เหล็ก MC เท่ากับเท่าไหร่ครับ MC เท่ากับ N คูณ I A B cos ทีตาสูงสุดก็ cos ทีตาเป็นอะไรครับเป็น1ถูกไหมครับอ้าวแทนค่าเลยรู้ค่าหมดแล้วนี้ n เท่ากับ300รอบ I เท่ากับ10มิลลิแอมแปร์ก็คือ10คูณ10กำลังลบ3พื้นที่ก็จากด้านคูณด้านถูกไหมครับพื้นที่ของระนาบขดลวดก็2เซนติเมตรคูณ2เซนติเมตรก็คือ2คูณ10กำลังลบ2ทั้งหมดกำลัง2คูณ B สนามแม่เหล็กเท่าไหร่ครับ5คูณ10กำลังลบ2เทสลา เป็นโดย SI หมดแล้ว ตรงนี้เป็น4ตรงนี้เป็น10กำลังลบ4โอเคนะครับ อ้าว ตรงไหน10กับ10กำลัง ลบ3เป็น10กำลังลบ2 10กำลังลบ2กับอะไรครับ กับ0 2ตัวก็หมด งั้นเหลือเป็น3คูณ4คูณ5โอเคนะได้เป็นเท่าไหร่ครับ3คูณ4คูณ5 20คูณ3เป็น60ตั้งไว้ก่อน60แล้ว10ยกกำลังเหลืออะไรครับลบ4กับลบ2เป็นอะไรครับลบ6งั้นออกมาเท่ากับเท่าไหร่ครับ6คูณ10กำลังลบ5หน่วยของอะไรครับหน่วยของโมเมนต์ก็นิวตันเมตรตอบครับ3ครับ ข้อที่3อยู่หน้า57ครับ โจทย์บอกว่าขดลวดสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีจำนวนรอบเพียงแค่1รอบไหนไหนไหนขดลวดอยู่ไหนนี่ขดลวดอยู่นี่ มองอย่างนี้เลย แล้วมีพื้นที่100ตารางเซนติเมตร โจทย์บอกว่าถูกหมุนอยู่ในสนามแม่เหล็กที่มีค่า10กำลังลบ4เทสลาสนามแม่เหล็กทิศเป็นยังไงครับเนี่ยสนามแม่เหล็กพุ่งจากทิศ เหนือไปทิศใต้เมื่ออยู่นอกแท่งแม่เหล็กงั้นสนามแม่เหล็กเป็นอย่างนี้ โจทย์บอกว่าโดยแกนหมุนอยู่ในแนวตั้งฉากกับสนามแม่เหล็กนี่ไงแกนหมุนนี่เส้นประนี่แกนหมุน ตั้งฉากกับสนามแม่เหล็กอยู่ โจทย์บอกว่าแกนหมุนนี้เนี่ยตั้งฉากกับสนามและมี อัตราเร็วเชิงมุมพายเรเดียนต่อวินาที จะเห็นว่าโจทย์ให้ลูกศรมาด้วยว่ามันหมุนยังไง เราก็ไปดูกัน แกนหมุนนี่จะหมุนอย่างนี้ แกนหมุนจะหมุนอย่างนี้ ด้วย โอเมก้า เท่ากับพายเรเดียนต่อวินาที จงหาว่าเวลา1/6วินาทีหลังจากระนาบของขดลวดอยู่ในแนวขนาน กับสนามแม่เหล็ก มันประโยคเดียวกันนะ ตีความง่ายๆคือตอนเริ่มแรกเนี่ย ตอนพิจารณาเริ่มแรกเนี่ยขดลวดมันวางขนานกับสนามแม่เหล็กแล้วให้เวลามันผ่านไปเท่าไหร่ครับ1/6วินาทีระนาบก็จะเปลี่ยนไปถูกไหมครับ ถ้าเรามองระนาบ ไอ้เนี้ยเวลามันหมุนมันก็จะหมุนอย่างนี้จุดนี้มันก็จะหมุนจนครบรอบเป็นวงกลมถูกไหมครับ ผ่านไป1/6วินาที ระนาบ เปิดมุมมาเท่านี้ นี่คือทีต้าที่เปิดมา นี่ทีต้าที่เปิดมา ระนาบก็จะอยู่อย่างนี้ เนี่ยระนาบ ตอนหลังจะอยู่อย่างนี้ ตอนหลังอยู่นี้เปิดไป1ส่วนเวลา1/6วินาทีถามว่าตอนเนี้ยจะมีโมเมนต์ที่เกิดจากแรงของสนามแม่เหล็กระหว่างขดลวด มีค่าเท่าไหร่นั่นคือถามหา MC ไม่แม็กแล้วแหละเพราะว่าขดลวดไม่ได้วางขนานกับสนามแม่เหล็ก MC เท่ากับ N คูณ I B I A B cos theta ประเด็นปัญหา ทีต้าเท่ากับเท่าไร ทีต้าคือมุมที่ระนาบมันเปิดไป ทีต้าหาจากไหนล่ะครับ เนื่องจากระนาบหมุนด้วยอัตราเร็วเชิงมุมโอเมก้าก็จากนิยามของโอเมก้าโอเมก้าเท่ากับมุมที่เปิดไปต่อเวลาเพราะฉะนั้น มุมที่เปิดไปก็เท่ากับโอเมก้าคูณกับเวลาที่หมุนไปก็เท่ากับโอเมก้า t เท่ากับเท่าไหร่ครับโอเมก้าคือพาย t คือ1/6งั้นออกมาเท่ากับพายส่วน6เรเดียนซึ่งเท่ากับกี่องศาเพราะว่าเดี๋ยวต้องไป take cos มันเท่ากับ30องศา แทนพายเรเดียนเนี่ยแทนพายเรเดียนด้วยอะไรครับ แทนตัวพายเรเดียนเนี่ย ด้วย180องศาก็จะได้เป็น180องศาหาร6เท่ากับ30องศางั้นแทนค่าเลย งั้นจะได้ n เท่ากับเท่าไหร่ครับ 1 กระแสผ่านไปเท่าไหร่ ตอนสุดท้ายโจทย์บอกว่าจะผ่านกระแสไป2แอมป์ A เท่าไหร่โจทย์บอกพื้นที่มาแล้วคือ100ตารางเซนติเมตรก็คือ100ตารางเซนติเมตรคือ10ยกกำลังลบ4ถูกไหมครับ พอเซนติ10ยกกำลังลบ2ทำเป็นตารางก็ต้องยกกำลัง2อีกทีหนึ่งกลายเป็น10ยกกำลังลบ4ตารางเมตร B เท่าไหร่เอ่ย10กำลังลบ4เทสลา แล้วก็คูณกับคอส30องศา คอส30องศารูท3ส่วน2รูท3ส่วน2ตัดงั้นตัวเลขเหลือแค่เลข1คูณกับรูท3ได้รูท3คูณ10ยกกำลังอะไรครับไล่เลย10กำลัง2กับ10กำลังลบ4ได้10กำลังลบ2 10กำลังลบ2กับ10กำลังลบ4เป็น10กำลังลบ6แล้วรูท3คือ 1.73 คูณ10กำลังลบ6โมเมนต์นิวตันเมตรตอบ มีช้อยไหม มีตอบข้อที่4เลือกข้อ4ครับท่านไม่ยากอะไรเลย